ครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาสาธิตการ สับขยายฟอกฆ่าเชื้อทำเนื้อเยื่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว ฟลอริดาด่างสวยๆนะครับ ก็จะมี2หน่อวันนี้ที่จะทำการ สับฟอกฆ่าเชื้อนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมได้ทำการ ตัดเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็คือ ได้มา2หน่อนี่ครับ อันนี้ก็คือลอกกาบเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็นตัว ฟลอริดา2หน่อ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำแล้วก็ฟอกฆ่าเชื้อกันครับ อันนี้ลายสวยนะครับ เป็นตั้งแม่นะครับ สำหรับใครที่สนใจก็ฝากติดตามกันได้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูครับตอนนี้เดี๋ยวไปทำการฟอกฆ่าเชื้อล้างทำความสะอาด2หน่อนี้ก่อนครับ ครับสำหรับอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะครับ ก็จะมีตัว สันไลนะครับ ที่เอาไว้สำหรับฟอกฆ่าเชื้อ แล้วก็ มีแปรงสีฟันนะครับ อันนี้อาจจะใช้แปรงเก่าหรือแปรงใหม่ก็ได้ครับ อันนี้ผมฟอกมาหลายครั้งแล้ว ก็อาจจะค่อนข้างเย็น โอเคครับ เดี๋ยวไปฟอกให้ดูครับ ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มฟอกให้ดูกันเลยนะครับ อันนี้ก็ทำแบบ ง่ายๆนะครับ อันนี้ไม่มีคนถ่ายให้ก็ ต้องทำเองครับ นี่ผมทำแบบง่ายๆก่อนนะครับ ก็จะเป็นการ ฟอกฆ่าเชื้อหน่อนะครับ อันนี้ก็ จุ่มน้ำลงไปนะครับ แล้วก็ใช้ตัว สันไหลนะครับ นี่ครับ ก็ขัดฟอกแล้วนะครับ ถูถูถูอย่างเงี้ยใช้แปรงสีฟันนี่แหละครับ ถู เพื่อให้เศษพวก ดินหรือว่าพวก คราบสกปรกเชื้อโรคต่างๆนะครับ อย่างน้อยก็คือ ให้มันโดนกำจัดไปเบื้องต้นก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปฟอกด้วย น้ำยาฟอกฆ่าเชื้อหรือว่าไฮเตอร์ต่อไปครับ นี่ครับ ฟอกประมาณนี้ครับ ตามจริงถ้าฟอกแบบระบบเปิดน้ำก๊อกนะครับ ให้น้ำไหลตลอดเวลาก็จะ ดีนะครับ แต่อันนี้ไม่มีคนถ่ายให้ ก็เลยต้องฟอกแบบน้ำนิ่ง โอเคครับ ประมาณนี้ แล้วก็หน่อต่อไป หน่อต่อไปก็เหมือนกันครับ ก็แป้งถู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  นะครับประมาณนี้เสร็จแล้วก็ ล้างน้ำออกได้เลยครับ เสร็จแล้วก็ไปล้างน้ำสะอาดออกได้เลยครับ ให้สะอาด โอเคครับ นี่นะครับเสร็จแล้วก็ ล้างน้ำสะอาดออกนะครับ นะครับพอล้างน้ำสะอาดเสร็จนะครับ ก็ เอา ใส่ในแก้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปแช่ในแอลกอฮอล์ต่อนะครับ ครับตอนนี้ผมก็นำไม้เข้ามาในแลบแล้วนะครับ อันนี้ก็จะทำการแช่แอลกอฮอล์นะครับ อันนี้จะเป็นแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อนะครับ เป็น 75% ก็ได้นะครับอันนี้แช่ไป อันนี้ก็แช่ไปก่อนนะครับ แช่ไว้ประมาณสัก 3-5 นาทีก็ได้นะครับ เพื่อให้มันฆ่าเชื้อ พวกแบคทีเรียหรืออะไรภายนอกก่อนนะครับ เสร็จแล้วค่อยจะทำการเข้าตู้ฟอกต่อไปนะครับ ครับสำหรับเราแช่แอลกอฮอล์เสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ ลักษณะแบบนั้นนะครับ ก็คือแช่นานเกินไปมันก็เลย ทำให้ขอบด้านนอกดำนะครับ ต่อไปเราก็จะทำการฟอกฆ่าเชื้อนะครับ โดยใช้เปอร์เซ็นต์ความเข้มข้นของ ไฮเตอร์นะครับ 30% นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะเอากล้วยลงฟอกฆ่าเชื้อไฮเตอร์ 30% เป็นเวลา 30 นาทีนะครับ แล้วก็ตามด้วย 15% เป็นเวลา 15 นาที หลังจากนั้นก็ ล้างด้วยน้ำคลีนนะครับ น้ำฆ่าเชื้อ น้ำปลอดเชื้อนะครับ เป็นจำนวน 3 ครั้งนะครับ เพื่อให้ ตัวหน่อมันสะอาดนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการสับลงอาหารเนื้อเยื่อตามปกตินะครับ สูตรแตกยอดนะครับ เดี๋ยวผมสับให้ดูต่อไปครับ อันนี้ก็เป็นการฟอกฆ่าเชื้อนะครับ ที่ 15% นะครับ เป็นเวลา 15 นาทีแล้ว อันนี้ผมก็ฟอก 30% มาเรียบร้อยครับ อันนี้กำลังฟอก 15% อยู่ครับ เดี๋ยวฟอก 15% เสร็จแล้วนะครับ ครบเวลาก็จะทำการ ล้างด้วยน้ำปลอดเชื้อนะครับจำนวน 3 ครั้งแล้วค่อยจะมาสับให้ดูนะครับ ครับหลังจากเราทำการ ฟอกฆ่าเชื้อแล้วก็ ล้างด้วยตัว น้ำปลอดเชื้อเสร็จนะครับ 3 ครั้งเราก็จะทำการ ตัดแต่งชิ้นเนื้อเยื่อนะครับ เพื่อลงอาหารนะครับ นี่ก็สเปรย์แอลกอฮอล์นะครับฆ่าเชื้อ อย่างนี้ผมก็จะทำทีละชิ้นนะครับ อันนี้ก็ลนไฟฆ่าเชื้อก่อนนะครับ โอเคครับ นี่ก็จะเป็นมีดผ่าตัดนะครับ ทำการลนไฟเรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็จะทำการ ตัดแต่งตัวชิ้นเนื้อเยื่อนะครับ นี้อันไหนโดน พวกสารฟอกกัดก็ตัดทิ้งไปได้เลยนะครับ อันนี้ผมจะตัดเพื่อให้มัน จับง่ายก่อนนะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็ตัดเป็น ทรงกลมหรือสี่เหลี่ยมก็ได้นะครับ ก็แต่งไป อันนี้ต้องใช้มีดผ่าตัดแบบ คมๆนะครับ ตัดไปประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะฆ่าเชื้ออีกรอบ นี่จะเป็นน้ำคลอรีนนะครับ ฆ่าเชื้ออีกรอบ เพราะว่าเชื้อรอบแรกมันอาจจะติดมาอยู่กับเนี่ยครับพวกเศษ กาบด้านนอกนะครับเราก็เลยจำเป็นต้อง ฆ่าเชื้อ2รอบ นะครับพอทำการตัดแต่งไปนะครับพอดีกล้องตก นะครับนี่เป็นชิ้นที่2นะครับ ก็ทำการผ่าไปเลยนะ อันนี้คือตัดแต่งชิ้นรอบแรกก่อนนะครับ ผมก็จะใช้เทคนิคนี้ เพื่อป้องกันการติดเชื้อนะครับ เพราะว่าเนี่ยพวกเชื้อโรคมัน ก็จะซ่อนอยู่กับเนี่ยครับพวก กาบกล้วยด้านนอกนะครับถ้าเราลอกไม่หมด นี่ผมก็จะให้มันเห็นตัวขาวๆก่อน นะครับ ไปโดนสารฟอกกัดนะครับ ตรงไหนที่โดนกัดนะครับพยายามเอาออกไปก่อนนะ เดี๋ยวมีเชื้อโรคสะสมอยู่ โอเคเอาส่วนที่โดนกัดออกไปก่อนนะครับ นี่เป็นพวกรอบแรกนะเดี๋ยวผมก็จะ แช่ด้วยน้ำฆ่าเชื้อคลอรีนนะครับ เสร็จแล้วก็จะเปลี่ยนที่รองใหม่นะครับแล้วค่อยมาสับใหม่อีกรอบนะครับ โอเคครับหลังจากเราเปลี่ยนที่รองใหม่เสร็จแล้วนะครับก็ ล้างฆ่าเชื้อด้วยน้ำคลอรีนอีกรอบนะครับอันนี้เป็นคลอรีนไดออกไซด์ ก็คือที่เขาฆ่าเชื้อในน้ำประปานะครับในผมก็จะฆ่าเชื้อภายนอกเนื้อเยื่อนะครับ เพื่อฆ่าเชื้ออีกชั้นหนึ่ง เพราะคลอรีนนี่จะแรงครับฆ่าเชื้อได้ดีครับ ฆ่าเชื้อพวกเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียต่างๆนะครับได้ดี แต่ว่าจะไม่ค่อยทำลายเนื้อเยื่อพืชนะครับผมก็เลย เอามาใช้ฆ่าเชื้อขั้นตอนนี้ครับ เสร็จแล้วก็เอาเนื้อเยื่อนะครับ ออกมาทำการ สับเลยนะครับ อันนี้ก็มาตัดแต่งแล้วก็ลงอาหารได้เลย อันนี้เดี๋ยวผมจะผึ่งไว้ก่อน ครับก็คือเอามาผึ่งไว้ก่อนนะ ผึ่งไว้เสร็จแล้วก็ตัดไปเลยครับ นี่ก็ฆ่าเชื้อด้วย แอลกอฮอล์ก่อนนะ ใช้วิธีการลนไฟฆ่าเชื้อนะ อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับต้องทำในตู้ปลอดเชื้อนะครับต้อง สะอาดนะครับ ถึงจะป้องกันการคอนทามิเนตได้นะครับ ต้องทำด้วยความแบบสะอาดจริงๆนะครับอันนี้ เราก็ต้องใจเย็นครับ เพราะว่าการฟอกฆ่าเชื้อก็ เป็นอะไรที่สำคัญนะครับ ถ้าฟอกไม่รอดไม้ราคาแพงเนี่ยก็ สูญเสียนะครับ อันนี้ผมเอาสัก3 ครั้งนะครับเพื่อให้ชัวร์ โอเคครับหลังจาก ฆ่าเชื้อเสร็จแล้วนะครับก็ ทำการตัดแต่งเลยครับ อันนี้ผมก็จะทำการ กรีดแล้วก็ลอกกาบออกนะครับ ไปทีละชั้น อันนี้จะลอกไปจนถึง ตัวใจกลางข้างในนะครับมันจะมี ตายอดอยู่นะครับ ค่อยๆลอกไปนะครับทีละชั้น ฟองร่วงแล้ว นี่นะครับก็ลอกเข้าไปทีละชั้น นะครับก็จะมีตัวกาวข้างในนะครับ เดี๋ยวผมก็ จะเลาะได้แค่นี้ครับ นะครับในประมาณนี้ครับพอ เสร็จแล้วก็ลงอาหารได้เลยครับ นี่ก็จะปักลงไปในอาหารนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็ได้เรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับก็ ลนไฟอีกรอบ เพื่อฆ่าเชื้อแล้วก็ลนไฟที่ฝา แล้วก็ปิดฝาได้ครับ ให้สนิทก็เป็นอันเสร็จนะครับก็รอการเจริญเติบโตต่อไปเพื่อให้แตกยอดครับ ต่อไปก็สับตัวต่อไปได้เลยครับ โอเคครับ ตัวต่อไปก็ทำเหมือนกันนะครับ ก็ จนจบนะครับ นี่นะครับ ตัวสุดท้ายก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้มา2ขวดนะครับ ก็เป็นฟลอริด้าด่างนะครับ สวยๆครับ ก็เห็นแม่พันธุ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รุ่นนั้นนะครับ รอติดตามกันต่อไปครับว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับว่า น้องจะรอดหรือจะคอนไหมครับ โอเคครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ